สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาพี่น้องทุกคนมาชมบรรยากาศที่ สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าเนาะพี่น้อง ซึ่งว่า เพิ่นเปิดตั้งแต่ปี 2526 เนาะ ตั้งแต่บ่าวชาตรีบ่ทันได้เกิดเลย ซึ่งรุ่นพ่อรุ่นแม่ของบ่าวชาตรีก็เชื่อว่า หลายๆคนอาจจะเคยมาเที่ยว พี่น้องฝั่งไทยที่ว่า รุ่น 30-40 ปีก็น่าสิเคยมาเที่ยว เป็นสวนสัตว์อยู่เทิงห้างเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาพี่น้องทุกคนมาชมบรรยากาศว่าการเปลี่ยนแปลงไปใน 30-40 ปีที่ผ่านมาเนาะ จนถึงปัจจุบันปี 2023 หรือว่า 2023 มันเปลี่ยนแปลงไปส่ำใด เดี๋ยวบ่าวชาตรีสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ข้างบนนะพี่น้อง ไป เห็นเลย อันนี้ก็เป็นทางเข้าพี่น้อง บ่แน่ใจว่า เพิ่นสิให้ถ่ายหยังเข้าไปบ่เนาะ แต่ว่าข้างในก็สิประมาณนี้ ไปข้างใน ก็คือค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ราคา 80 บาทนะพี่น้อง แบงค์ร้อยทอน 20 เนาะ เด็กน้อย 50 บาท เนาะ ก็ ซึ่งก่อนสิขึ้นมาเนาะ บ่าวชาตรีต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าบ่าวชาตรีได้ มีการ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพิ่นคักแน่แล้วเนาะ ซึ่งในป้ายก็สิห้ามแบบว่าให้ถ่ายวิดีโอ ให้ ห้ามถ่ายโน่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าบ่าวชาตรีขออนุญาตจากเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ก็บ่หวังว่าสิบ่มีดราม่าอิหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าขออนุญาตเซ็นเอกสารอิหยังเรียบร้อยเนาะ ก่อนสิขึ้นมาถ่ายทำได้ โอเค ไปชมกันเลย อัน นี้ก็เป็นบรรยากาศนก ว่า น้องน่ารัก นี่เลย ก็เป็นบรรยากาศ อยู่ ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นก งามว่ะ โอ้ น้องสวยงามว่ะ นกอะไรยังไง Blue and Gold แม่นบ่วะ <laughs> มาร์ค สัตว์สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็สวนสัตว์ เสือนกแก้วกินชีส ห้ามให้อาหารนะครับ สวัสดีครับ นกน่ารักนะครับ กา โอ้ นกเอียงอะไร อ๋อพี่น้อง หัวนกนะ อ๋อศพนกบักใหญ่เลย นกตัว ใหญ่มากๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นนก อะไรนะ เพื่อสวัสดิภาพของท่านและบุตรหลานอย่ายื่นส่วนใดของอาหารให้นก นี่เนาะ โอ้โหดู ตัวใหญ่ดี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะพี่น้อง ด้านในของ สวนสัตว์พาตาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น คาเฟ่หรือว่าร้านอาหาร อยู่เทิงเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ขึ้นมาขายอยู่ข้างเทิง นะ ไปบ่าวชาตรีสิพาพี่น้องย่างไปพุ่นดิ เฮ้ยน่ารัก เนี่ยนกแก้ว ซันคอนัว โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะพี่น้องที่ พาทุกคนมาย้อนวันว่านอยู่สวนสัตว์พาตาเนาะซึ่ง รุ่นระดับรุ่นพ่อรุ่นแม่ของภาษาตีพุ่นล่ะ ก็เพิ่นก็น่าสิบ่ได้มาหลายเทื่อแล้วเนาะ ก็ อยากให้เพิ่นมาเห็นด้วยกัน โอ้โตใหญ่ขนาดนี้ นกทื่อพันเหนือนกทื่อพันเหนือว่าซั่น ว้าสายตาเหลืองเลยนะ โอ้นี่แห้งโหด เห็นบ่พี่น้องเห็นกันบ่ นี่นะกะสิ ประมาณนี้ ก็เป็นน้องแพะ อันนี้ก็เป็นน้องแพะนะ น้องแพะก็มีการ จำหน่ายคูปองหรือว่าซื้ออาหารเลี้ยง แพะนะพี่น้องก็สิประมาณนี้ ข้างในก็สิเป็น อารมณ์แบบ น้ำตกเลยนะพี่น้อง อารมณ์เป็นน้ำตกเลยเนาะ นะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนมเบิ่งอยู่แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าบ่าวชาตรีขออนุญาตเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เลยอันนี้ก็เป็นด้านใน เดี๋ยวบ่าวชาตรีสิพาย่างรอบๆเบิ่งก่อนดู อันนี้หมู หมาแคระ เนี่ย พันธุ์เซสแลนด์ น้องม้าน่ารักมากเลย น้องม้าน่ารักมาก เป็นหมู หมูแคระ แต่ไม่แคระดูท่าทาง <laughs> โอเคย่างให้หมดนะ โอ้ สวย พี่น้องเสียให้เบิ่งความเสียว ยื้อ โอ้คนคิงลุกเลยอ๋อดู มูหลามพี่น้อง อ๋อนอน ยาวไปพุ่นเลยนะ ก็คือสามารถย่างไปพุ่น บริเวณข้างบนนี่นะพี่น้องมันย่างไปได้อุ้ย นี่ยังโหดตัวนี้ อีกัวน่า พี่น้องอีกัวน่า โอ้อ้าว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  อือ โอ้ สุดประทับใจเลยพี่น้อง อันนี้กรงลิงหนาสิบ่มี ลิงอุ้ยอุ้ยเอียงอยู่ข้างบนดำๆ เนี่ยนะ อะไรหมีขอ เออ โอ้โหนอนอยู่ ข้างบนทุกคนนะตัวดำๆอ่ะ นี่นะนอนโหหลับเพลินเลยนี่เลย มันไม่เห็นนะทุกคนเออ นี่แหละน้องก็นอนอยู่ น่ารักอ่ะ ห้ามผ่าน คนกำลังซ่อมบำรุงกำลังซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้บ่มีเป็นกรงเปล่าเนาะ เม่นหางพวง น่าสินอนอยู่ข้างในพี่น้องบอสตีบ่เห็น น่าสินอนอยู่ข้างในเม่นหางพวง นะก็สิประมาณนี้เนาะ บรรยากาศอยู่ข้างเทิงก็ ร่มรื่นก็สิมีคนมา เขาส้ม ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะพี่น้องถือว่า บ่ตกหล่นเลยเนาะ ถือว่าคนยังให้ความสนใจอยู่เพราะว่า มีการแบบว่ามาเล่นมาเที่ยวเนาะซึ่งเป็นสวนสัตว์ที่ค่อนข้างเก่าแก่เนาะ พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เม่นพี่น้องเนี่ยเม่นใหญ่แขนคอยาว ให้เป็นตัวเม่นนะที่เม่นอยู่นะพี่น้องมันอยู่ทั้งซี่นะ นะครับ อันนี้เป็นเม่น แอฟริกา นี่นะ ตัวขาวๆทุกคนนอนอยู่เห็นไหมนะ แต่สีมืดๆเนี่ยวะ นี่มาดูลูกพี่ เนี่ย เต่าซุสคาตา โอ๊ต ตั้งแต่บอสตีเกิดมา เพิ่งจะเห็นเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง ใหญ่ดี อ๋อ ใหญ่ดี ใหญ่แห้ง โอ้ใหญ่ดี ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นเต่าที่ว่าใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ โอ้ นี่ตัวใหญ่แห้งเลย คนน่ะน้องเต่าน้องเต่าน้องเต่า อ๋อ คุณปูเฮา ปูเต่าครับบอกหวยหน่อยครับ เนี่ยก็ย่างมาถึงนี้ทุกคนก็ย่างขาขึ้นมาปุ๊บมันก็สิเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ย่างไปทางนั้นก็ได้แต่ว่าซื้อหัวอาหารให้สัตว์อิหยังสินะซื้ออาหารให้สัตว์ตอนเลี้ยงเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เลยบาง สติต้องบอกไว้ก่อนว่าบางสัตว์บางชนิดเพิ่นก็ได้เก็บออกไปเนาะ เพิ่นก็ สลับสับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุง ในการที่แบบว่า ปรับปรุงพื้นที่ ให้สัตว์เนาะพี่น้อง สิประมาณนี้ นี่ โอ้ยน้องหนู หนูน่ารักมากหนูตัวขาวๆด้วยเนี่ย เห็นไหมทุกคน น่ารักมาก น้องตาบอดน้องไม่มีตา น่ารัก น่ารักจังเลย นี่ตัวนี้ก็ อันนี้ จะเป็นกรงคู่ นี่หนูจะนอนแบบนี้ไม่ได้เด้อ ลิงบาบู เอ๊ะ แหมน้องนอนอยู่ทุกคน เฮ้ยหนู นอนสบายใจเฉิบเลยเด้อ นอนอยู่ทุกคน น้องนอนอยู่ ฝั่งนี้อีก เนี่ยอูลาอูตัง น้องเขียวน้องเขียว เล่นกล้องอีกมีเล่นกล้องอีก น้องเขาเล่นกล้องนะ แบมือขอทุกคนมือเขาใหญ่มากๆเลยนะ มือเขาใหญ่มากๆไม่อยากจะคิดถ้าเกิดว่ากล้องผมหลุดเข้าไปในมือเขานะเขาจะเคี้ยวเหมือนอาหารหรือเปล่า เนี่ย เลยน้องเนี่ย ขอทุกคนขอ เขาแบมือขอ นี่นะ อันนี้เป็น อะไรอ่ะป้ายมันลบด้วยทุกคน เนี่ยน้องอ่ะนั่งกู ไม่เจ็บดากบ่ลูก โอ้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องก็เป็นครั้งแรกของบ่าวลาวบ่าวชาตรีที่ได้มาเห็นพาต้าปิ่นเกล้าแล้วก็มาเห็นสวนสัตว์ที่ เก่าแก่ที่สุดในไทยเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ย่างมา กลับมาฟังทางนี้นะพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็น อุ้ยลิงคืองามแท้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องลิงงามเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่มีป้ายบอกเลยนะพี่น้องไม่มีป้ายบอกนะครับว่าเป็นลิง ชนิดไหนนะครับ ไม่มีป้ายบอกเด้อ โอ้ย น่ารักเล่นกล้องอีกแน่ แน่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 ไม่อยากเอาเขาไปไกลนะพี่น้องไม่อยากเอาเข้าใกล้เกิน เดี๋ยวกล้องหาย <laughs> น้องน่ารักนะ ผมมาสองตัว นี่เนาะพี่น้องก็เป็นบรรยากาศ ที่บาซาตีเพิ่งเคยเห็นเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งเป็นสวนสัตว์อยู่เทิงห้าง ของเมืองไทยเพิ่นสุดยอดอีหลีเพิ่นสร้างได้ ถ้าเป็น เทคโนโลยีหรือว่าความคิดสมัยก่อนๆเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยที่แบบว่าที่มีความคิดเอาสัตว์ขึ้นมาไว้อยู่เทิงห้างเนาะเพื่อให้คนเขามาเบิ่งเขามาชมนะพี่น้อง เลยโอ้น้องเพิ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็น Rough Face Lemur จะเป็นหยังเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้อ่านผิดก็ขอโทษเนาะ ห้ามเข้าใกล้ชะนี เนาะเป็นสิ่งที่แบบว่า ห้ามเข้าใกล้เนาะมันก็เป็นสิ่งที่อันตราย โอ้บ้านน้องมันอยู่บนบ้านน้องอยู่นะ นี่แล้วเนาะ แขวนอยู่ข้างบน <laughs> นี่นะ เอ้ยน้องน่ารักโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย น่าสงสารน่าสิเป็นลูกเนาะน่าสิเป็นลูกลิงเนาะ เห็นไหมเห็นไหม สวัสดี สวัสดี ส่วนใหญ่ไปก็สิแบบว่ามันลบเลื่อนเนาะพี่น้องเลยก็ เลยแบบว่าอ่านบ่ได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดใดหรือว่าเป็นสายพันธุ์ใดเนาะพี่น้อง เนี่ยน้องอยู่ข้างบน เท่าที่บาซาติสังเกตส่วนใหญ่ สิเป็นประเภทลิงนะพี่น้องนี่เลย สวัสดีครับ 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 <laughs> โอ้ นี่เลยอันนี้ก็ สวัสดีครับ นี่เลยก็เป็นลิงเนาะ เป็นลิงนะ ตาแดงเลย สงสัยเคินบาซาตีอันนี้แก้มแดงเลย แหม ดูแน่นอนอยู่บนแก้มแดง เคินบาซาตีแท้ๆเลย <laughs> เห็นยังพ่อใหญ่ ทำเจ้าคือย้อนปากสาบไปกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นลิงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นลิงคือกัน โอ้ นี่เลยเพราะว่าบอสตียางเข้ามาปุ๊บ อันนี้ก็เป็นนก นะนก อ๋อ กับบ่บินไปทางใดเนาะพี่น้องที่เห็นนี่ของแท้นะ เป็นของแท้เลยทุกคนบ่แม่นแบบว่าปั่นมาได้ <laughs> เออ เป็นของนั่น เกือบจะมีทุกสายพันธุ์แล้วนี่เนาะ ก็ประมาณนี้เลย โอ้ มื้อนี้บ่าวซาตีพาพี่น้องทัวร์สวนสัตว์พาตานะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำนะกับเป็นครั้งแรกของบ่าวซาตีคือกันที่ได้มาเห็น โอ้ เพิ่นนั่งอยู่เทิงอะ ลิงส่วนใหญ่สิเป็นแบบว่าประเภทลิงเนาะพี่น้อง นั่ง เนี่ย นี่เลยเมื่อกี้เนี่ยบ่าวซาตีก็ย่างมานี่แล้วก็เข้าไปนี่แล้วก็อ้อมมานี่อีกเนาะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นชะนีนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเอาชะนีเป็นจังได ชะนี เนี่ย นี่เลยอันที่มันเขาบอกว่าชะนีห้องหาผัวหยังก็อันนี้เลย นี่เนาะ เป็นเลนกล้อง <laughs> อะไรพูดอยู่ข้างบนนะพี่น้อง อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็บ่าวชาตรีสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ในการเดินทางมา บ่าวชาตรีนั่งรถเมล์มาเนาะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วรถเมล์ผ่านหลาย แต่ว่ารถไฟฟ้า รถ BTS ยังบ่ทันได้มาถึง ณ จุดนี้เนาะ มันก็อยู่ใกล้ๆ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนาะ ก็เรื่อยๆ มาหน่อยหนึ่ง ก็สิเป็นพาต้าเลยเนาะพี่น้อง ก็ในการเข้าชมผู้ใหญ่ 80 บาทในปัจจุบันเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ผู้ใหญ่นี่ 10 บาทนะ หลายๆ ปีย้อนหลังไปแล้วที่บ่าวชาตรีเข้าไปอ่านเบิ่งข้อมูล เด็กน้อย 5 บาทเนาะ และปัจจุบันนี่ผู้ใหญ่ 80 บาท เด็กน้อย 50 บาทเนาะ และก็อีกอย่างบ่าวชาตรีก่อนที่ได้ขึ้นมาถ่ายทำ ได้มาถ่ายนี่ บ่าวชาตรีได้ขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ของเพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้ดราม่ากันเนาะ เพราะว่ามันก็สิมีป้ายแบบว่าห้ามถ่ายทำก่อนได้รับอนุญาตอะไรอย่างนี้สินะ เดี๋ยวทุกคนสิว่า เอ้า เขาห้ามถ่าย ชาตรีคือถ่ายได้หยังซี้นะ เดี๋ยวก็สิเป็นประเด็นดราม่า ซึ่งบ่าวชาตรีก็ทำตามกฎของเพิ่นอย่างเคร่งครัดเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวชาตรีนำแน่เนาะพี่น้อง และก็ซึ่งเป็นการแบบว่าบ่าวชาตรีอยากให้พี่น้องคนไทยที่ว่าเพิ่นเคยมาเที่ยวช่วงเพิ่นยังเป็นวัยรุ่นเนาะ และก็ ณ ปัจจุบันนี้บ่าวชาตรีก็อยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นอีกว่าปี 2023 นี่ มันเปลี่ยนไปขนาดใด หรือว่ามันยังเป็นสภาพเก่า หรือว่าอยากให้ทุกคนมาย้อนวันวานเนาะทุกคน อ่ะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย